โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมมาฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเด้อ คลิปนี้นะผมมามุมมองแบบนี้แน่นอนครับผมเราต้องแบบมีมุมมองเอ่อขับรถนิดนึงละกันนะครับผมไฟมันก็อาจจะไม่ค่อยสว่างนิดนึงนะผมแต่ถ้าผมเปิดปุ๊บโอ้โห โอ้ยตายเถอะซาร่ามันเยอะเกินเออเกินไปเป้าลูกพี่ นะครับผมวันนี้เราจะใช้ Super XM นะครับผม เอส เค สองร้อย Super XM นะครับผมนะไม่ใช่รุ่นสิบเอ็ดนะไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยววันนี้ จะใช้ Super XM ไปทำการขุดโคลนออกจากรางรถไฟอืมนะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูเกมกันเลยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวผมจะให้ดูมุมมองแบบสมจริงด้วยละกันนะคนดูนะเออนี่เลยนี่เลยนี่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  ขับการขับแมคโครที่แบบ ให้ดูแบบให้เห็นการขับแบบสมจริงเลยอ่ะเออให้ดูการขับนะผมนี่แบบนี้เลยนะมีใครเขาทำหรือเปล่าก็มีนะเออกูก็เห็นเยอะอยู่นะคนทำเนี่ย นะครับผม แต่ว่ามุมมองนี้มีผมคนเดียวนะคนนะโอเคครับไปกันเลย แต่แต่เดี๋ยวเทเลอร์หากินกันเลยเดี๋ยวผมจะย้ายช่วงแมคโครพวกอะไรพวกรถดำไปจอดที่กระท่อมปลายนาตรงบริเวณนู้นนะครับทุกคนครับโอเค โอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลยนะทุกคนนะ เดินทางไปกันเลยเดินทางไปกันเลยสวัสดีครับมาทำอะไรเออโอ้ยเฉยนิ่งเปียอะไรมาทำอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหแห่นาคหรือเปล่าครับเนี่ยรถเยอะจัง สงสัยพี่แกน่าจะไปแห่นาคนะคนดูนะเออ ขออนุญาตวิ่งลัดไปเลยแล้วกันนะทุกคนนะโอเค เอางี้ เอางี้เลยแล้วกันเนาะเอางี้เลยแล้วกันเนาะขออนุญาตเลยละกัน โอเคกูมาอย่างนี้เลยแล้วกันนะ <laughs> ลัดมาเลยแล้วกันละนี่ผมเจ้า Super XM ของเรานะครับผมนะนี่ เออ เอ้ยมันกดอะไรได้วะเนี่ยทำไมมันมีที่ปุ่มกดให้วะเนี่ย ไหนมันเปิดอะไรได้วะ มันเปิดอะไรได้อะคนดู เปิดอะไรได้บ้างวะเนี่ยทำไมมันมีที่เปิดวะ มันต้องแตะอันนี้ก่อนเหรอ ว้าวโว้เสียงนิ่มจังเลยอ่ะ ต่อบุกกี้ก่อนละกัน เย่ เร็ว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 จัดเลย เออข้อเสียก็คือทะลุนะผมทะลุแล้วก็เด้งเด้งจัดจัดเลยครับผม เด้งแบบเด้งจัดจัดเลยเด้งจัดจัดเลยลูกพี่เราเนี่ยเด้งเด้งเด้งแบบ เด้งจัดจัดเลยนะครับผมนะ เฮ้ยนี่ไงเออนี่ไงไม่เด้งแล้วนี่ไงโอเค ไป เดี๋ยวทำการขึ้นเทรลเลอร์นะครับผม มันมันมันเปิดอะไรได้บ้างวะเนี่ยไหนมันไม่เห็นมีให้กดอะไรเลยเนี่ย ไม่เห็นมีให้กดอะไรเลย โอเคเราจะขึ้นเทรลเลอร์หากินของเรานะครับทุกคนนี่มีคนเราไปเรียกตามว่าเทรลเลอร์หากินอ่ะผมก็งงเหมือนกัน เออมันเป็นเทรลเลอร์สิบสองล้อนะครับผมนะอีซูซุเนี่ยเขาเขียนไว้อยู่เนี่ย เอออีซูซุนะครับผมนะแต่ว่าผมเรียกเทรลเลอร์หากินนะครับผมนะ <laughs> เทรลเลอร์หากินนะครับผม นี่เลยเจ้าซูเปอร์เอ็มนะผมมีแบบปั๊ม เหล็กหล่อขึ้นมานะผมเหล็กหล่อว่า The Taylor ด้วยนะทุกคนข้างหลังนี่ก็เขียนนะผมนี่ ตอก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 เลยนี่เลยนี่เลยต้องพ่อหนุ่มวันนี้เลย ซูเปอร์เอ็มนะผมนะคันนี้เลยนะครับผม ร้อยสี่สิบนะก็นะคันนี้นะครับอ่าน่ารักน่าชังกันเลยทีเดียว โอเคไฟท้ายก็จะบักบักนิดนึงนะทุกคนนะ ขึ้นเทรลเลอร์หากินของเรานะครับผมนะหากินตั้งแต่วันแรกยันวันนี้เออ เออหากินเยอะบ่ายเลยเทรลเลอร์กันนี่นะ หากินมากๆเลยนะก็ดูนะ <laughs> นี่ครับผมการขับแบบมุมมองแบบสมจริงนะทุกคนนะ เออแงบดีเลยค่อยๆดันนะผมค่อยๆดัน มันทำไมมันจมวะ ค่อยๆดันนะครับโอเค ตึบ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 นี่ มาอ่า จวดครับผม เราก็วางไว้เลยคือเทรลเลอร์มันก็อาจจะคันใหญ่นิดนึงเพราะว่ามันเป็นเทรลเลอร์ อ่าขนระดับสองร้อยขนพวก next gen อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะมันไม่ใช่เทรลเลอร์ มันมันมันคือมันมันไม่ใช่เทรลเลอร์ขนขนรถเล็กอ่ะพูดง่ายๆนะครับผมมันไม่ใช่เทรลเลอร์ขนรถเล็กเออมันเป็นเทรลเลอร์ขนรถใหญ่นะครับผมนะเออ ก็เลยมันจะคันใหญ่นิดนึงเนาะ ชนป้ายไปหนึ่งดอกนะครับผม เราจะไปขนทางรถไฟกันนะทุกคนเราจะไปกู้ภัยนะครับผมนะมีเหตุแจ้งขึ้นมานะครับว่า ฝนตกหนักดินโคลนได้ไหลถล่มเจ้ารถไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเราก็ต้องออกงานไปช่วยหน่อยละกันเนาะทุกคนนะเออ ออกงานไปเลย นี่บรรท้ายตูดโกเบลโก้นะครับผมนี่ อาริยะจัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวนะครับผม ตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆแล้วทุกคนนะก็ฝนตกลงมาโคตรหนักเลยนะครับผมนะ เออฝนตกอย่างหนักเลยนะครับผม หนักมากหนักมากฝนตกหนักมากสวัสดีครับลุงสวัสดีครับโอเค ครับมือมาเลยเอ้ยเอ้ยไปหาตำไปตัวอะไรไหมฮะรู้สึกว่ารถจะเบี้ยวหรือไงเว้ย เว้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอ้ยขับรถขับลาเลยอันตรายแล้วผมต้องขับดีๆนะ ขับรถขับลาดีไปหาขับมั่วขับซั่วแบบนั้นนะ ขับดีๆขับดีๆทางเขามีให้ไปก็ไปตามทางเขา อย่าไปหาหลงหลงกลพวกนั้น เออ ผมพูดอะไร นี่นี่นี่เลยนี่เลยต้องพูดกดนี้เลยเนี่ยเนี่ยวิ่งบนรางไม่ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยทำไมเนี่ยทำไมเนี่ย เออทำไมแบบนั้นมันวิ่งได้วิ่งฉลุยเลยแบบนั้นอ่ะ เจ้า Super XM นะครับเจ้า Super XM มาแล้วครับ Super XM นะผมค้างอีกโอ้โหดีจังเลยเนี่ย เฮ้อดีจัง ปึ๊บปึ๊บโอ้โหตรงนี้คนไหลถมอีกแล้วคนดูเฮ้ยไหวปะดิไหวปะดิ เฮ้ยไหวบ่ลูกพี่ไหวบ่ มันไหวไหมเนี่ย เออเอาดีๆเลยดิลูกพี่ เออมันต้องสมเป็นเทเลอร์หากินของเราหน่อยดิเอาให้ไหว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 ดิ แม่ต้องเป็นสมเป็นเทเลอร์หากินนะครับผมนะ เทเลอร์โอ้ยโอ้ยโอ้ยก็ปีนไปข้างหลังแล้วดิเนาะ โอเคครับผมเทเลอร์หากินนี่ด้วยความที่เป็นเทเลอร์หากินครับผมนะไปได้ทุกที่นะผมลากได้ทุกคันแค่นั้นแหละเออ บูมยาวก็ลากมาแล้วคันเนี้ยเออบูมยาวก็ลากได้นะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ลากได้หมดอ่ะโอ้โหระบบปั๊มดูดิระบบปั๊มอุ้ยเดี๋ยวพามาดูปั๊มพาดูปั๊มกันดู โอ้ยฝานี่ฝากระโปรงเปิดได้เปล่าวะ เฮ้ยเลยหรือเปล่าวะเนี่ยไม่เลยไม่เลยโอเคตรงนี้พอดี เย้ตรงนี้พอดีเลยละกัน โอเค อุ้ยโอ้โหดูดูมาดูกับฝากระโปรงกันดู เอ้ยพาพามาดูปั๊มอุ้ยอุ้ยผมติดผมติดอุ้ยคนดูผมติดอุ้ยอุ้ย พามาดูปั๊มคนดู มันกดเปิดไม่ได้เหรอวะ เออน่าจะเปิดได้เนาะ ดูปั๊มอ่ะ มีเครื่องปะวะข้างในนี่มีเครื่องปะ ไหนดูดิเอ้าหล่นทำไมอ่ะลูกพี่ขึ้นไปดิ เออ โอ้โหดูปั๊มว่ะแม่งสมจริงจัดอ่ะตรงเนี้ยเออสมจริงขึ้นมาเลย สมจริงมากสมจริงมากสวยสวยสวย นะครับผม ดูอ่ะ ปึ๊บนี่เลยนี่เลย มันเปิดอันนี้ไม่ได้เหรอวะเปิดข้างหลังนี่ไม่ได้เหรอวะ เออน่าจะเปิดฝาได้เนาะ สวยมากเลยครับรถ Super XM คันนี้เออ ดูเปิดวีบอร์ต้องเปิดวีบอร์แล้วก็ดูนะ เออวีบอร์เปิดได้สองคันนะผม ไป เร่งเครื่อง อ๋อ อ่าทำไมมันสั้นเล็กขนาดนี้วะเนี่ยโอ้ยหนอซีแขวนึงเนาะ เฮ้ยเอ้า อะไรวะเนี่ย โดนอะไรพี่เออ แม่งป่องต่อยแล้วทำไมเด็กปึ้งอย่างนั้นอ่ะโอ้โห ไม่สมจริงเลยไม่สมจริงเลย <laughs> แม่งป่องต่อยแล้วพี่ โอ้แล้วดูท่าลงพี่แกเฮ้ยเกือบคว่ำเกือบคว่ำ แน่มีเสียงแป๊กๆเลยนะ โอเค โอเค มามาเลยมาเลยมาเลย อูแท็กใหญ่มากเลยอ่ะคนดู เป็น แอล ซี เหรอช่วงล่างอ่ะ ช่วงล่างเป็น แอล ซี ใช่ปะโอเคมีไฟหลอดเล็กๆหลอดนึง <laughs> โอ้โห ไฟพี่แกอย่างดีเลยนะโอ้โหมาเดี๋ยวดูการขับแบบสมจริงนะคนดูนะดูการขับแบบสมจริงกันเลยผมจะขับแบบชิวๆไปเลยแล้วกันเนาะ นั่งดูการขับแบบยกยกซ้ายยกขวาอะไรอย่างงี้นะครับผมนี่อ่า ไป เดี๋ยวดูการขับไปเลย ว้าวรถคันนี้มันเร็วนิดนึงอ่ะทุกคนเร็วมากเลยไม่ไม่นิดหรอกเร็วมากเลย ดูอ่ะ เร็วจัดเลยเร็วจัดเลย Super XM เนี่ย นะครับผมอ่าแต่บุกี้เล็กนะผมนะ ตอนแรกเราเอาอ่า Bobcat เอาวอลโว่อ่าคลิปนี้เอา Super XM มานะครับทุกคน Super XM มาเลย นี่ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะเอา เจ ซี บี มาก็ได้นะครับผม เฮ้ยไม่ต้อง เอฟ สิบเอ็ด แล้วก็สี่สิบแล้วจังหวะนี้ครับผมปึ้มนี่ นี่โว้ เราต้องพูดถึงคนนี้เลยนี่นี่เลยนี่เลยอุ้ยมีไฟใต้ท้องด้วยยีด ยีดหล่อจัดว่ะ เฮ้ยหล่อว่ะหล่อว่ะหล่อเวอร์หล่อเวอร์ ยีดหล่อจัด หล่อจัดหล่อจริงอุ้ยหล่อเวอร์หล่อเวอร์หล่อเวอร์ว้าวคนขับก็หล่อนะผมหมายหมายถึงคนคนคนนั่งขับอยู่นี่นะทุกคนเออคนคนนี้นั่งขับอยู่เนี่ยเออคนขับก็หล่อ เออคนขับก็หล่อคนในขับในเกมก็หล่อเข้ากันได้นะทุกคนเนาะ เข้ากันได้นิดนึงนะ นี่ดึงมาเลย รถมันเร็วอ่ะเร็วจัดเลยอ่ะ คันนี้ผมไม่รู้นะว่าเปิดตัวไปเมื่อวันที่เท่าไหร่นะคนดูนะ ไม่ไม่แน่ใจว่ะ เออเออเปิดแค่ไฟหลอดหน้าหลอดเดียวพอแล้ว เออคันนี้ผมไม่ได้แต่งเสียงนะเออแต่งนิดนึงเอออันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เสียงเดิมหรอก อันนี้เป็นรถรถขนาดกลางนะว่ารถขนาดกลางนะครับ แต่งเต็มมาเลย นี่ จวกเลย รถอาจจะสั้นๆนิดนึงเนาะนะครับผม คือด้วยความที่เป็นรถเล็กแล้วรถขนาดกลางเนี่ย ความเร็วนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเออเร็วมากอยู่แล้วนะครับผม เร็วมากๆเลยอ่ะ ว้าวเเร็วมากๆเลยเร็วจัดเลยเร็วจัดเลย โอนแม่งก็เยอะจัดเลย อู้น่าเสียดายที่แบบรถไอ้รถรางมันวิ่งไม่ได้อ่ะผมน่าเสียดายผมเสียดายมากเลยอ่ะ รถรางวิ่งไม่ได้อ่ะดูผมอยากให้รถรางมันวิ่งได้จังเลยนะ อยากให้รถรางวิ่งได้จังเลย จวดครับผม มีแต่นะทุกคนนะ มีแต่ เสียงแถวเสียงแต่น่ารักมากเลย น่ารักจัดเลยเสียงแต่น่ะ เออ มอเดโอ้โหเล่นโคลนเลยว่ะเล่นโคลนเลยเล่นโคลนเลย เล่นโคลนเลยเนี่ยคนดูเล่นโคลนเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยลูกน้องคุณเล่นโคลนแล้วเนี่ยคนดู เออลูกน้องซุปเปอร์เกมคุณเล่นโคลนแล้วเล่นโคลนแล้ว อุ้ยโอ้โห เออไปตักดินขายน่าจะสนุกเนาะคันนี้เนาะ เออเว้ยดีเว้ย เออมันเล็กกระทัดรัดเดียวรู้สึกว่าบุกกี้ใหญ่กว่าไอ้นี่ไหมใหญ่กว่า เจ ซี บี หรือเปล่าวะ เดี๋ยวมาเทียบจอดเทียบกับ เจ ซี บี เนาะคนดูเนาะ เออจอดเทียบกับ เจ ซี บี ลองดูเนาะ เออผมอยากเทียบดูนะ มาเด้นี่เลยนี่เลยต้องพูดถึงคนนี้เลย <laughs> พูดบ่อยอย่างว่ามันต้องพูดถึงคนนี้เนี่ย นี่เลยนี่เลยต้องพูดถึงคนนี้เลย ตามจริงมันต้องเอารถรางมาแน่รถรถที่เป็นรถรถรางอ่ะมามาดันออก เออรถที่มันวิ่งบนรางได้อ่ะ โอ้ยรถไฟก็ไปไม่ได้เลยครับผม โอ้ย รถไฟติดครับผมนะ ติดโคลนเหรอเฮ้ยไม่ใช่ติดที่เฮ้ยติดอะไรวะเนี่ย โอ้ยทำไมไปอีกไกลยังวะเนี่ยเออลูกพี่เอ้ย ยาวไกลยังวะ เงียบดีซุปเปอร์เกมเหมือนน่ารักดีเราไม่ได้เล่นนานด้วยนะคนดูเนาะ เล่นนานด้วย ตั้งแต่สมัยที่มาเอาฟางอ่ะ เออมามามางัดฟางอ่ะเออตั้งแต่สมัยนู้นอ่ะ แล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยอ่ะ รถมันเร็วมากนะ บังคับตามมือมากเลย ตามมือเป๊ะๆเราสวิงมันก็สวิงตามเลยอ่ะ เนี่ยเราสวิงก็สวิงตามเลยเนี่ย เราดึงอาร์มมันก็ดึงดึงอาร์มเข้ามันก็เข้าตามเลยนะ ยกยกบุกกี่ขึ้นมันก็ลงลงตามปึ๊ดเลยอ่ะ เออนี่ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วคนดูใกล้เสร็จแล้วโอเค อ่า นี่นะครับผมตักไปเลยนะเออเออเออโอ้โห หวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไรนะครับหวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไรนะครับ หวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ ถามว่าปิดไฟได้ไหมก็ปิดได้เดี๋ยวมันก็มองเห็นอยู่เหมือนกันมันก็แต่มันก็มองเห็นไม่ไม่ค่อยถนัดไง สรุปกระจกหน้ากูมีหรือเปล่าวะเนี่ย เออ แต่ว่าให้ความสมจริงอะผมให้ฟาร์มยี่สิบสองนะทุกคนขับแมคโครคือแบบตามมือมากแล้วก็สมจริงมากเลย เออคือแบบมันสมจริงมากอะมันพุ่งปี๊ดปี๊ดดีดีอะนะครับผมแบบทำดีมากเลย เฮ้ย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  เอาดีๆดิพี่เอาดีๆดิ เอาให้ดีนะเอาให้ดีนะ นะพี่น้องประชาชนนะเอาให้ดีนะ นะผม ว้า โอ้ยต้นไม้แถวนี้ก็รกจัดเลยเอาพอให้เห็นสันรางครับผมเหมือนเดิมครับเอาให้เห็นสันรางนะครับเอาให้เห็นสันรางนะครับ เหมือนเดิมนะครับผม มีกูบีนะครับผม สองร้อยมีร้อยสี่สิบซุปเปอร์ ซุปเปอร์เกมแล้วก็มีเจ้าตัวแคทเน็กเจนนะครับผม แล้วก็มี เจ ซี บี นะครับหลักๆนะลูซาน หลักๆเลยใช้งานที่ใช้งานนะทุกคนนะเออ ที่ใช้งานกันนะครับ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วเว้ย ใกล้เสร็จแล้วเนี่ยใกล้เสร็จแล้วเนี่ย ปึ๊บ ใครมีความคิดนะทุกคนที่จะทำเก้าอี้ขับแมคโครใหม่เนี่ยลองคิดให้ผมหน่อยครับทุกคนว่าต้องเอาอะไรมาใช้ที่แบบประหยัดต้นทุนสุดๆอ่ะ เออประหยัดสุดๆอ่ะต้องเอาเก้าอี้อะไร แล้วก็เอามาประกอบเข้ากับตัวฐานเนี่ยลองคิดคอมเมนต์มาให้ผมหน่อยดิเพราะว่าผมคิดเนี่ยอันนี้คือสามวันนะเนี่ย สามวันนะ เนี่ยสามวันนะที่ผมนั่งคิดอยู่เนี่ยไอ้ที่กว่าจะมาเอาประกอบเนี่ยได้ นั่งคิดอยู่สามวันนั่น <laughs> โอ้โหแค่นี้กูคิดสามวันน่ะ เออแล้วถ้าทำโปรเจกต์ใหญ่ๆอ่ะ ทำเป็นเก้าอี้ใหญ่ๆน่ะไม่คิดเป็นอาทิตย์เลยเหรอไม่คิดเป็นเดือนเลยเหรอ อันนี้คือคิดสามวันนะครับ เออคิดสามวันก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับผมคิดโสดคิดโสดนี่ ต้องพ่อหนุ่มคนนี้อ่ามือไปแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเย้ ฮ่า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  เออเสร็จแล้วเว้ยเสร็จแล้วเว้ยอุ้ยเดินมาไกลจัง มาโคนครับผมโคนเน้นๆครับทุกคนครับ โคนเน้นๆเลย ตักออกให้หมดดิเนี่ยเออ พี่แกเด้งสุดยอดเลยนะคนดูนะไอ้คันนี้เด้งแบบเด้งสุดยอดเลยนะ แตะนิดเดียวบึ้ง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 เลยนะเด้งมากๆอ่ะเออ นู่นครับดินมันก็ไหลลงคลองไปนู่นอ่ะ ดินก็ไหลลงอ่าลงนาไปนู่นน่ะ นะครับผม นี่เลยนี่เลยตรงนี้พื้นที่มันต่ำครับทุกคนครับอ่า ดินก็ไหลมาทุกปีอ่ะ มาดิรถไฟมาดูดิรถไฟมาวิ่งมาดูดิรถไฟวิ่งมาดูหน่อยครับ โอเค รถไฟวิ่งมาดูหน่อยครับไหนดูหน่อยดิดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยละกันเนาะ อ่ารถไฟวิ่งมาดูหน่อยดิเออว่ามันจะวิ่งได้หรือเปล่าวิ่งได้เปล่ามาดูกัน อ่าอุ้ย เออสตาร์ทเครื่องรถไฟก่อนทำไมมันสตาร์ทง่ายอย่างเลยวะเนี่ย เออไม่ต้องทำลงทำลมไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะผมสตาร์ทวิ่งเลยนะครับผมนะ เออนี่ไงวิ่งวิ่งไปได้แล้ววิ่งไปได้แล้ว โอเคฉลุยชุยเฉียดเลยนะครับผม นี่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 ไปเลยไปเลยไปเลยนี่ มีคนคอมเมนต์บอกว่ารถไฟที่ไหน รถไฟที่ไหนบีบสามช่าเขาบอกว่าอย่างงี้ <laughs> เออรถไฟที่นี่แหละครับผมบีบสามช่านะครับผมนะ สุดยอดปะล่ะ เออสุดยอดเลยดิ รถไฟบีบสามช่าอันนี้เป็นทางโค้งนะคนเข้าโค้งนิดนึงก็ตรงนะครับนี่ อันนี้จะเป็นนาติดทางรถไฟนะคน เราสามารถลำเลียงข้าวเนี่ยขึ้นบนรถไฟได้แล้วก็ไปขายทางรถไฟได้นะครับผมนี่ก็เป็นว่าเสร็จพิธีเนาะ สำหรับงานตัวนี้ของเราเองนะครับผม อี โอเค สำหรับงานตัวนี้นะผมก็เป็นว่าเสร็จพิธีนะครับก็คลิปนี้ก็ปิดไว้เพียงเท่านี้นะผมถ้าคุณชอบก็ ฝากกดไลค์นะครับผมกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะหิวมะพร้าวจังเลยโอ้โห เจอกันครับสวัสดีครับ